สวัสดีครับท่านผู้ชมกลับมาพบมาพ้อกับคุณตาวิถีไทยอีกเช่นเคย ตอนเที่ยงเที่ยงมื้อนี้ คุณตาวิถีไทยก็พามาชมอะไรที่สวยๆงามๆอีกแล้วเนาะท่านผู้ชมเนาะ บางคนก็บอกว่าคุณตาวิถีไทย ต้นนี้ทำไมมันเป็นลายๆด่างๆสวยๆแบบนี้เพิ่นว่ามันเป็นเอกลักษณ์ของเขาใช่ไหมถูกต้องครับ <laughs> เหมือนก้ามปูเลยเพิ่นว่า ถูกต้องครับท่านผู้ชม นี่คือต้นก้ามปู มีอยู่ 2-3 ชื่อที่คุณตาวิถีไทยเข้าไปเบิ่งในอินเทอร์เน็ตนะ ก้ามปูหลุด กะแมน 2ก้ามปูไหล ก้ามปูหนีบก้ามปูหนีบ วาสนา นำ ก้ามปูนำโชคนี่ วาสนาเลื้อยเห็นบอกปาทิโท 3-4 ชื่อผู้สิเอาชื่ออันไหนล่ะ ก้ามปูนำโชคนี่ก็ เพราะ เป็นมงคล วาสนาเลื้อยก็เป็นมงคลนะ <laughs> คุณตาวิถีไทยว่าก้ามปูนำโชคก็สวยงามเหมาะเพราะพริ้งดีวาสนาเลื้อย ก็ เพราะ วาสนามันก็สิเลื้อยไปเรื่อยๆเนาะคนเฮามันมีวาสนานี่ถ้ามันต่อยอดออกไปยาวๆนี่มันก็สิดีเป็นการดีนะ ก้ามปูหนีบบางคนก็ว่าก้ามปูหลุดมาซั่น และ ต้นนี้นี่ต้นวาสนาเลื้อยนี่ หรือ ต้น ก้ามปูนำโชคนี่ มีสรรพคุณอะไรบ้างมีอัตลักษณ์อย่างไรคุณประโยชน์เพิ่นว่าคุณตาวิถีไทย ลองเล่ามาให้ฟังสิ <laughs> คุณตาวิถีไทยก็เข้าไปหาเบิ่งใน Google เนาะ ก้ามปูหนีบก้ามปูหลุด ก้ามปูนำโชคหรือวาสนาเลื้อยนี่ เป็นต้นไม้ฟอกอากาศอันดับแรกนะเป็นต้นไม้ฟอกอากาศ 2เป็นต้นไม้ประดับสวยงามนี่ประดับสวนประดับอย่างสวยงาม 3เป็นต้นไม้มงคล 4เป็นสมุนไพรเห็นบอกปาทิโท ฟอกอากาศสวยงามนำโชค แล้วก็เป็นสมุนไพรพร้อม 5เป็นต้นไม้เศรษฐกิจ 6เป็นต้นไม้สำหรับเอาไปใช้คุณประโยชน์ในเรื่องการเรียนการสอน นะให้นักเรียน ได้เรียนเกี่ยวกับใน เกี่ยวกับวิชาต่างๆบ่ว่าสิเป็นวิชาศิลปะ นะได้ฝึกได้ระบายสีได้วาดภาพได้ เรียนเกี่ยวกับภาษานะก้ามปูเอานักเรียนเขียนสิคำว่าก้ามปู กอไก่สระอาไม้โทมอม้าปู ปอปลาสระอูเห็นไหมให้นักเรียนได้ฝึกเขียนทักษะภาษานะ กอไก่อักษรสูงอักษรต่ำหรืออักษรกลางปอปลาอักษรต่ำอักษรสูงหรืออักษรกลาง ไก่จิกเด็กตายบนปากโอ่งนั่นเห็นว่าไปไข่ขวดชิงทุงทานพึ่งพระฟ้าสอสลาสบอฤษีเสือหีบท่องไปอักษรสูงอักษรกลางให้นักเรียนได้ท่องได้วาด ได้ระบายสีเห็นบอก ครูได้เอามาประยุกต์มา เขาเรียกว่า บูรณาการนะ ถ้าในเรื่องของคณิตศาสตร์เอานักเรียน กิ่งนี้มีกี่ใบนี่นับดูสิ1 2 3 4 5 6กิ่งนี้มีกี่ใบ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 6บวก10นี่เอาบวกเข้าไป วิธีในเรื่องของการบวกลบคูณหาร หรือ10ลบ6เหลือเท่าไหร่เห็นบอก บูรณาการในเรื่องของวิชาวิทยาศาสตร์ก็เอามาทดลองเอาวันนี้เราจะพานักเรียน มา เพาะพันธุ์มาแยกกิ่งต้นวาสนาเลื้อยอันนี้นะหรือก้ามปูนำโชคนี่มาเพาะปลูกมึงนู้ว่ามาทดลองว่าง่ายๆไปมาจดเบิ่งว่ามื้อนี้มีการเจริญเติบโต เท่าไรอย่างไร วิธีการเพาะพันธุ์ขายพร้อมนะเกี่ยวกับงานพาณิชย์ต่างๆงานพื้นฐานอาชีพเห็นบอกการงานพื้นฐานอาชีพได้ นักเรียนจบออกไปแล้วก็สามารถที่สิเพาะปลูกต้นไม้ขายได้โดยเฉพาะต้นไม้มงคล ในโรงเรียน ในระดับมหาลัยนะ ในระดับมหาลัยนี่คนที่เขา เอาไปเรียนไปศึกษาหาข้อมูลเกี่ยวกับต้นก้ามปูนำโชคนี่ก็มีหลายนะ โดยเฉพาะในระดับมหาลัยนี่ อาจารย์ก็สิมอบหมายให้นักศึกษาไปหาข้อมูลเกี่ยวกับต้นสมุนไพรพื้นบ้านของเฮาว่ามีต้นสมุนไพรอะไรบ้าง โดยเฉพาะต้นก้ามปูหลุดนี่ หรือก้ามปูนำโชคนี่ เอาไปใช้ประโยชน์ทางด้านใดไปหาข้อมูลมาหมดในหนังสือในตำรับตำราในหนังสือสมุนไพร ที่มีปราชญ์ชาวบ้านบันทึกไว้เนาะ และก็ ใน ยูทูบเบอร์ในเกี่ยวกับพฤกษศาสตร์ต่างๆเนาะที่เกี่ยวกับงาน วิจัยเกี่ยวกับสมุนไพรนี่ไปหาข้อมูลมาและก็มารวบรวมเป็นเล่มเอาไว้ว่าก้ามปูหลุด ก้ามปูนำโชคก้ามปูหนีบหรือ วาสนาเลื้อยตัวนี้เนี่ย มีคุณสมบัติทางด้านสมุนไพรรักษาอะไรได้บ้าง แล้วก็คนที่เขาเอาไปใช้นี่เอาไปใช้ทางด้านไหนเอาหัวเอาใบเอา รากเอาลำต้นนะไป ผ่านกรรมวิธีอะไรเพื่อที่จะเอาไป ใช้เป็นประโยชน์เนาะเดี๋ยวนี้เนี่ยชาวต่างประเทศ เขาเอาต้นไม้สมุนไพรของไทยนี่ ไปใช้ประโยชน์และก็จดลิขสิทธิ์หลายหลายตัวหลายชนิดหลายอย่างเนาะ ทีนี้ถ้าหากว่า เราไปวิเคราะห์วิจัยศึกษาหาข้อมูลแล้วและก็จดลิขสิทธิ์เอาไว้ว่าต้นวาสนาเลื้อย ก้ามปูนำโชคนี่แท้จริงแล้วเป็นสมุนไพรไทยนะเราก็มาจดลิขสิทธิ์ของเราไว้ เป็นต้นไม้พื้นถิ่นของ หมู่บ้าน ในตำบลนั้นในหมู่บ้านนั้นในหมู่บ้านนี้นะบันทึกข้อมูลเอาไว้ <laughs> จดลิขสิทธิ์ไว้นะ ปาทิโทคักทีนี้อาจารย์ที่เหตุเกี่ยวกับวัตถุมงคล คือรวบรวมเอาต้นไม้มงคลต่างๆนี่มาเข้าพิธี7วัน7คืนเพื่อที่จะได้ เห็ดเป็นวัตถุมงคลติดตัวเนาะเวลาเดินทางไปติดต่องานธุรกิจการค้าการขายต่างๆนี่ มันสิได้มีคำเว้าคำจาดีๆมี เสน่ห์เมตตามหานิยมเนาะ เพราะว่าอาจารย์เพิ่นสิมี คาถาเด้ที่ได้ร่ำเรียนมากับครูบาอาจารย์ ถ่ายทอดมาสู่ ลูกศิษย์ลูกหาว่าง่ายๆไป เข้าพิธี7วัน7คืนรวบรวมเอาต้นไม้มงคลหลายๆชนิดมาแล้วก็มาเข้าพิธี แต่อาจารย์เพิ่นก็บอกว่า ต้นก้ามปูหลุดก้ามปูหนีบก้ามปูนำโชคหรือวาสนาเลื้อยต้นนี้น่ะ บ่จำเป็นต้องไปเฮ็ดพิธีอย่างทั้งสิ้นแค่เอามาปลูกไว้ในบ้านในเรือนนี่ก็จะเป็นมงคลแก่เจ้าของบ้านเจ้าของเรือนอย่างน้อยๆก็ เป็นต้นไม้ที่สร้างความสุข เห็นบ่ แม่นอย่างก็ตามที่สร้างความสุข ให้กับผู้ชมผ่านทางสายตาก็ถือว่าเป็นต้นไม้มงคลดูแล้วมันสบายหูสบายตา จิตใจร่าเริงแจ่มใส เห็นบอกเมื่อดูต้นก้ามปูอันนี้นะ ป้าทิโทคักคุณตาวิถีไทย ผมก็เห็นอยู่ในเฮือนยายเพิ่นเอามาปลูกแต่ก็บ่ฮู้ชื่อเขานะ เดี๋ยวต่อไปนี่สิเอามาใส่กระถางไว้ก่อนนะเพิ่นว่า <laughs> บางทีก็เขาก็จะปลูกเป็นต้นไม้คลุมดินสวยงามเนาะ ถ้าเอามาใส่ในกระถางอันนี้คุณตาวิถีไทยก็ยังบ่ได้ใส่กระถางนะนี่เนี่ยยังบ่ได้ใส่กระถาง บริษัทห้างร้านโรงแรมรีสอร์ท บ้านพักโฮมสเตย์ร้านค้าร้านขายต่างๆเหมาะอย่างยิ่งจะเอามาใส่กระถางไว้เป็นโชว์นะเหาะเป็นโชว์ไว้ สวยๆงามๆเป็นต้นไม้ประดับ โชว์รูมนั่นนี่นี่นั่นนะ และก็เอามาทำเป็นกระเช้าของชำร่วยก็ดี นะเพื่อที่จะให้ลูกค้าที่มาใช้บริการบอกว่าสิมาพักที่โรงแรมมาพักที่รีสอร์ท บ้านพักโฮมสเตย์หรือมาซื้อทองมาซื้อของ เอาต้นไม้มงคลที่ชื่อว่าวาสนาเลื้อยนี่ มาใส่กระถางจักน้อยๆนึงแล้วก็มอบให้นี่นี่เด้อนี่เด้อนี่เอาของชำร่วยเด้อ ไปปลูกเป็นต้นไม้มงคลมาสั่นก้ามปูหลุดก้ามปูหนีบ วาสนาเลื้อยหรือก้ามปูนำโชค เห็นบอก ปาทิโท คัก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  เอาละเนาะสำหรับมื้อนี้ขอให้ท่านผู้ชมที่ติดตามคุณตาวิถีไทย อยู่ดีมีแหงสุขภาพแข็งแรงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีให้เป็นเศรษฐีมือหุ่งมือหน้านอนหลับก็ขอให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นก็ขอให้ได้เงินแสนให้ได้แก้วแหวนมณีโชติเดินทางไปใสมาใสใกล้ไกลก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีอยู่ทั่วสากลโลกและจักรวาลปกป้องคุ้มครองท่าน และก็ญาติสนิทมิตรสหายของท่านให้อยู่รอดปลอดภัยจากโควิด -19 และก็สัมภเวสีผีปีศาจชั่วร้ายขอให้ท่านพบเจอแต่สิ่งที่ดีๆงามๆเนาะท่านผู้ชมเนาะสำหรับมื้อนี้วันตรุษจีนเนาะปีใหม่ของชาวจีนชาวไทยเวียดนามของเฮาชาวทะแห่เพิ่นก็ไปมิซาได้มื้อนี้ มีมิซาอยู่วัดทะแห่นะเอาก็ขอให้โชคให้มานให้สุขสันต์วันปีใหม่จีนเนาะท่านผู้ชมเนาะทั้งจีนทั้งไทยทั้งเทศ <laughs> ฉลองวันนี้นะคนใดที่เป็นลูกหลาน กลับไปไหว้บรรพบุรุษไปไหว้พ่อแม่ปู่ย่าตายายนะบางคนเฮ็ดมิซาให้นะให้อุทิศส่วนกุศลให้ปู่ย่าตายาย อากงอาม่า ปีใหม่มานะมีเครื่องเส้นเครื่องอย่างไปสำหรับคนที่มีชีวิตเพิ่นก็เอาพวกของที่เป็นกระเช้าของชำร่วยไปมอบไปไหว้นะอากงอาม่า พ่อแม่ปู่ย่าตายาย ป้าทิโท เป็นธรรมเนียมคือเดียวกับคนไทยเฮานี่แหละไปปีใหม่ก็ไปลูกทูนหัวก็ไปไหว้พ่อแม่เนาะ บรรพบุรุษของเฮา เอา สำหรับมื้อนี้พระเอกของเรื่องก็คือ ก้ามปูหนีบ ก้ามปูหลุด ก้ามปูนำโชคหรือ วาสนาเลื้อย สมุนไพรไทยต้นไม้มงคล ครับ ท่านผู้ชม